你好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ภาษาจีนเราจะมาเรียนเรื่องพินอิน เสียงวรรณยุกต์ และการเขียนลำดับขีด เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มที่พยัญชนะในภาษาจีนนะคะ จะมีทั้งหมด 23 ตัว จะมีปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ แล้วก็ e กับ u ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกึ่งพยัญชนะแล้วก็กึ่งสระนะคะ ต่อมาจะเป็นสระนะคะ สระในภาษาจีนจะมีด้วยกันทั้งหมด 36 ตัวค่ะ จะแบ่งเป็นสระเดี่ยว 6 ตัว แล้วก็สระผสมอีก 30 ตัวค่ะ หมวดสระอานะคะ ก็จะมีไอ เอา อัน อัง หมวดสระโอค่ะ จะมีอง อง หมวดสระเออค่ะ จะมีเออ เอย เอิน เอิง หมวดสระอีค่ะ จะมีเย เอียว เอีย อิว เอียน อิน เอียง อิง ยง หมวดสระอูค่ะ จะมีว่า อัว ไว อุย อวน อุน อวง เวิง หมวดสระอือค่ะ จะมีเว เวียน วิน นะคะ ทั้งหมด 36 ตัว ส่วนใครที่อยากจดสระลงในแบบฝึกหัดนะคะ คนไหนที่อ่านไม่ได้สามารถจดได้นะคะ อันนี้จะเป็นมีภาษาไทยมาให้เรานะคะ ให้เราจดลงไปในแบบฝึกหัดตัวเองนะคะ เพื่อที่จะอ่านสระได้นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นกฎนะคะ กฎของการเติมพยัญชนะสระนะคะ กฎของการอ่าน เมื่อสระอีนะคะ ผสมกับพยัญชนะทั้ง 7 ตัว ก็คือผสมกับจือ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ จะอ่านออกเสียงเป็นสระอือนะคะ จะไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นอี เราจะยกเว้น 7 ตัวนี้นะคะ เด็กๆดูที่หน้า2นะคะ แล้วเด็กๆขีดเส้นใต้ไว้ สระอีอะค่ะ เมื่อผสมกับจือ ชือ ซือ ยือ จือ ชือ ซือ จะออกเสียงเป็นสระอือนะคะ ตรงที่เราชื่อขีดเส้น ตรงที่เราซื้อเขียนเป็นตัวสีเหลืองอะค่ะ ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ กับปากกาแดงขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ หาตัวอย่างนะคะ จืออือจือ จืออือจือ ยืออือยือนะคะต่อไปดูที่เสียงวรรณยุกต์นะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่3นะคะ ดูที่เชิงเตี้ยวเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของระดับเสียงสูงต่ำในการออกเสียง เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนจะมีทั้งหมด 4 เสียงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงตรงการเปลี่ยนแปลงของระดับเสียงสูงต่ำในการออกเสียงนะคะเรามาดูเสียงที่1กันค่ะ เสียงที่1นะคะ ก็จะขีดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเหมือนกับเสียงเมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงสามัญนะคะ เช่น ปาส่วนเสียงที่2นะคะ เมื่อเทียบกับวรรณยุกต์ในภาษาไทย จะเหมือนกับเสียงจัตวาค่ะ เช่น ป๋า ส่วนเสียงที่3นะคะ เมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงไม้เอกค่ะ เช่น ป่า ส่วนเสียงที่4นะคะ เมื่อเทียบกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเหมือนกับเสียงไม้โทค่ะ ป้า ก็จะเป็นปา ป๋า ป่า ป้า ต่อไปนะคะ การเขียนเครื่องหมายแทนเสียงวรรณยุกต์ การวางเครื่องหมายวรรณยุกต์ให้วางไว้บนสระหลักนะคะ ก็คือ R O E E U E นะคะ ที่เป็นสระเดี่ยวทั้ง 6 ตัว ตำแหน่งการใส่นะคะ เราจะใส่ไว้ตามสระที่มาก่อนนะคะ ดูตัวที่มาก่อนก็คือ R จะเป็นตัวที่1นะคะ O 2 E 3 E 4 U 5 U 6 เราจะดูว่าตัวไหนมาก่อน มาตัวที่1เราก็จะใส่ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ปัวเอยเปย เราก็ดูว่าเอกับ e ตัวไหนมาก่อน เอมาก่อนเราก็ใส่ตรงตัวเอนะคะ ให้เด็กๆดูที่ตัวมาก่อนนะคะ เขียนไว้เลยก็ได้ค่ะ เอ R 1 O 2 E 3 E 4 U 5 U 6นะคะ ต่อไปนะคะ จะมีข้อยกเว้นก็คืออิวกับอุยนะคะ ให้วางวรรณยุกต์ไว้ที่ตัวหลังสุด เช่น เตออิวติว เห็นไหมคะ เราจะวางไว้ที่ตัวหลังสุด เราจะไม่ยึดหลักว่าตัวไหนมาก่อน ไม่ยึดหลักว่าอีหรืออูมาก่อน แต่ถ้าเป็นสระอิวกับอุยอะค่ะ เราจะวางไว้หลังสุดเลย ต่อไปนะคะ การเติมเสียงวรรณยุกต์ลงบนตัว e นะคะ เวลาที่เราเติมให้เราตัดจุดออกค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างเช่น ปัว e ปี เราตัดจุดตรงตัว e ออกนะคะ เราก็ใส่เสียงวรรณยุกต์ลงไป แล้วก็การเติมเสียงวรรณยุกต์ลงบนสระตัว u นะคะ เวลาที่เราเติมให้เราตัดจุด2จุดออกนะคะ แล้วก็ใส่เสียงวรรณยุกต์ลงไป ต่อไปจะเป็นกฎการเขียนตัวอักษรจีนค่ะ กฎข้อที่1เราจะเขียนเส้นขวางก่อนเส้นตั้งนะคะ ก็คือจะขีดขวางก่อนแล้วก็มาตั้ง เดี๋ยวเด็กๆขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ใช้ปากกาสีแดงขีดไว้เลย เส้นขวางก่อนเส้นตั้ง ต่อไปกฎข้อที่2ใช้ปากกาสีแดงขีดไว้นะคะ ลากซ้ายก่อนลากขวา ก็คือลากซ้ายก่อนแล้วค่อยตามด้วยขวา กฎข้อที่3ค่ะ เขียนจากบนลงล่างนะคะ เช่น ที่แปลว่า2อะค่ะ เขียนจากข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาข้างล่าง กฎข้อต่อไปนะคะ จากซ้ายไปขวาเราจะเขียนจากซ้ายก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยไปขวา กฎข้อต่อไปเลยค่ะ จากนอกเข้าในนะคะ เขียนจากด้านนอกก่อนแล้วค่อยเข้าข้างใน ต่อไปค่ะ จากนอกเข้าในแล้วเขียนปิดนะคะ เขียนจากด้านนอกเข้าด้านในแล้วค่อยปิดค่ะ กฎข้อสุดท้ายค่ะ เส้นกลางก่อนแล้วค่อยซ้ายขวา เราจะเขียนเส้นกลางก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาสำหรับกฎการเขียนก็จบลงแล้วนะคะ ลงบนคำศัพท์นะคะ ที่เราชื่ออ่านไปเมื่อกี้นะคะ เริ่มจากคำที่1ค่ะ ปัวอาปานะคะ เดี๋ยวเด็กๆเติมคำศัพท์เติมเสียงวรรณยุกต์ลงไปบนคำศัพท์นะคะ คำที่1ป่า ป่า ต่อไปนะคะ เปอ เปอ เด็กๆใส่เสียงวรรณยุกต์นะคะ ว่าเสียงที่1หรือ2หรือ3หรือ4นะคะ เปย เปย ผู้ ผู้ ผ่า ผ่า ไพ่ ไพ่ หมี หมี เม เม เมิ่น เมิ่น ฝา ฝา ฝาน ฝาน ฟาง ฟาง ถ่า ถ่า ถี ถี เทียน เทียน เน เน นู่ นู่ หนัว หนัว เหลี่ยง เหลี่ยง เก้า เก้า คาย คาย จี จี ชี่ ชี่ ชี ชี เจีย เจีย เชียน เชียน ชิง ชิง จื้อ จื้อ ฉือ ฉือ ซื่อ ซื่อ จ่าว จ่าว ฉา ฉา ชัว ชัว ห่าว ห่าว เฉ เฉ เชิง เชิง สำหรับแบบฝึกหัดของเราก็จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เซี่ยเซี่ย。